ก็มาตั้งซ้อมอยู่ นี่วันนี้ว่าจะทำอันนี้
อ่ะ
เจาะ
อ๋อ
ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อน นี่มาจากจีนเลยนะ ก็ราคาสามร้อยกว่าบาท สามร้อยสี่สิบสองบาทค่าส่งก็สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
อืม
นี่ตัวนี้เลือกมาเป็นสีดำ
อ๋ออันนี้เคยเห็นอยู่แบบเวลาเขาเขาเจาะหน้ากลองกัน
ใช่ใช่ใช่
เขาเจาะไว้ทำไมอ่ะ
ไว้ไว้เพิ่มเพิ่มเบสแล้วก็หลักๆก็ไว้แหย่ไมค์
อ๋อเย่ไมค์
เขาจะแหย่อย่างนี้ก็ได้แต่เสียงมันอาจจะแหลมไปหน่อยมันอาจจะไม่ทุบไม่ตุ้มไม่ตึ๊บตึ๊บ
อ๋อ อ๋อไม่ตึบตึบอ่ะ
ต้องแหย่เจาะช่วงนี้
แต่เขาไป mix เอาที่หน้าเครื่องปะหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ถ้าตัวพันกว่าบาทจะสวยกว่านี้แต่มันตั้งใจ
แล้วที่ไหนก็ตัดออก
แล้วก็
อือฮึ
แล้ว